ทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่คะ โอ้ย สวยจังเลย ฮะ โอ้ย ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมแม่มาหา
ดีใจแม่มารับ
อ๋อ
แม่มาหนู
โอ้โห
แม่มาหนู
สุดนะอ่ะโพสท่าด้วยค่ะ โพสท่าด้วยค่ะอ่ะสวยๆค่ะ ขยับเข้ามาค่ะ เจน่าโพสท่าหน่อย
โพสโพสโพสเป็นนางแบบเลยอะคนเนี้ย
อ่ะดูดูเพื่อนเพื่อนโพสท่ายังไง โอ้โห เธอ เธอไปนั่งบังหมดเลยข้างหลังอ่ะ
โอ้ย บังมิดเลย
โพสท่าค่ะ เจน่าแม่ว่าซนมากเลยอะ
โอ้โหดู
รู้เลยว่าซนมากคนนี้
ผ้าไม่ธรรมดาเลย
เจน่าแบ่งให้เพื่อนหน่อยลูก เจน่าเอาขาเข้าลูก เอาขาเข้าลูก
โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะ
อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แม่บอกแม่บอกแม่บอกไม่จูน
ซนไหม ซนไหมในห้องอ่ะ
ไม่จูน
ไม่ซน โอ้โห ซนเปล่า
ฉันมีจะไป
ไหน คนนี้ชื่ออะไรคะโอ้ยทำผีเหรอ
ขอเรียกใบ
โอ้ยมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ปาปีปาปี
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ อ่ะไปแล้วนะ เพื่อนเพื่อนไปแล้ว เพื่อนเพื่อนจะไปเรียนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปต่อแถวทางนู้นเลยค่ะ
ต่อแถวค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ โอเคไหมคะ โอ้ยคนเก่งทำไมจะร้องอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะ
ไม่ต้องบีบน้ำตาลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ บ๊ายบาย จะนั่งบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย บ๊ายบาย